เค้กมาถึงแล้วนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะไปกินเค้กกัน นี่นะคะ ที่เขาห่อมาก็จะเป็นแบบนี้เนาะ นี่ อันนี้ก็เพิ่งมาถึงเลยนะคะทุกคน แต่ว่ารอบนี้เขาไม่ได้แบบห่อในกล่องแล้วก็แช่แข็งมาเนาะ ซึ่งเขาจะห่อแบบนี้มาให้เลย อันนี้เป็นของที่เขาเคลมมาให้นะทุกคน นี่ค่ะ เป็นก้อนใหม่นะ ชิมเลยค่ะไม่รอช้าแล้ว <laughs> โอ้ เปิดออกมา รอบนี้จะได้กลิ่นทุเรียนที่มันหอมนะทุกคน เหมือนเราเพิ่งผ่าเค้กผ่าทุเรียนแบบเอามาวางโปะไว้เลยเนาะ อร่อยทุกคน ตัวชีสเค้กเนี่ย มันไม่เปรี้ยวเหมือนรอบที่แล้วนะทุกคน เพราะว่ามันยังไม่หมดอายุเนาะ เค้กมันยังไม่เกิน3วัน ซึ่งเราเพิ่งเคลมไปเมื่อวานแล้วทางร้านส่งมาให้วันนี้แล้ว ดินว่าโอ้คือมันอร่อยมากทุกคน นี่นะทุกคน ตัวชีสเค้กเนี่ยมันจะไม่หวานมากเกินไปเนาะทุกคน ซึ่งมันจะแบบ มันอร่อยอะ ตอนแรกเราคิดว่ามันอาจจะเลี่ยน เพราะว่าเราไม่ค่อยชอบกินหวาน แล้วก็ไม่ค่อยชอบกินพวกเค้กอะไรหวานๆ และถ้ายิ่งเป็นเนื้อครีมอะไรเงี้ย เนื้อชีสเค้กอะไรเงี้ย มันจะเลี่ยน แต่อันนี้คืออร่อย อร่อยจริงๆ แล้วก็ยิ่งกินกับทุเรียนแบบเนี้ย อร่อย แต่ว่าคือมันก็แอบรอนานนิดนึง <laughs> เนาะ เพราะว่าเราสั่งไปตั้งแต่วันที่ 18 มีนาแล้วเนาะ ก็ประมาณ 2 เดือนกว่า รอจนลืมไป แต่ว่ารสชาติเค้กอร่อยอะ่ะ จนเรารู้สึกว่ามันก็คุ้มค่ากับการรอ อร่อยทุกคน แล้วก็ขอพูดถึงเรื่องเคลม คือทางร้านเขาแบบน่ารักมากนะทุกคน เขาเคลมให้เราใหม่ทันที คือตอนแรกก็คิดว่าอาจจะรอนาน แต่ว่าเราเคลมไปแค่วันเดียวอะสินค้ามาถึงแล้ว แต่อยากลองชิมเนี่ยก็ไปสั่งกันได้นะ อร่อยมาก